คุณแม่จะเปลี่ยนให้ทนายเดชา เป็นทนายของคุณแม่ ว่าความให้คุณแม่เรื่องน้องโม
ครับ
คนเดียว ทนายเดชาคนเดียวนะคะ
ครับ
ท่านทนายเดชาคนเดียว อ่ะส่วนคุณกฤษณะเนี่ย จะช่วยทนายเดชาทำงานในออฟฟิศเท่านั้นไม่ออกมาให้สัมภาษณ์ใดๆอีกแล้ว
เนื่องจากไฮโซปอเสี่ยโรเบิร์ตมีท่าทีเปลี่ยนไป ที่เคยโทรหาคุณแม่ของแตงโมไม่เว้นแต่ละวันพักหลังชักไม่โทรแล้วแต่หันไปพึ่งบารมีหลวงพี่อุเทนวัดท่าไม้ช่วยดำเนินการเลี่ยงบาลีจนได้บวชสมใจแม้จะเป็นแค่บวชโยคีไม่ใช่บวชพระก็ตาม ตอนนี้คุณแม่ของแตงโมนางพนิดาสิริยุทธโยธินเลยปรับกระบวนทัพใหม่จัดการปลดทนายอ่อนประสบการณ์อย่างทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยแล้วแต่งตั้งทนายบิ๊กเนมอย่างทนายเดชากิติวิทยานันท์เข้ามาคุมเกมดูคดีแทน ตอนนี้คนที่ต้องหนาวหนาวร้อนร้อนก็คงจะเป็นโยคีปอโยคีโรเบิร์ตสองผู้ต้องหาคดีแตงโมนั่นเองที่ผ่านมาคำที่คุณแม่กล่าวพร้อมกับโอบกอดว่าให้อภัยปอกับโรเบิร์ตร้อยเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่าผู้ต้องหาทั้งสองได้สิ่งที่ต้องการมาแล้วส่วนหนึ่งที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ในชั้นศาล ซึ่งเป็นการบรรลุวัตถุประสงค์ที่ช่างรวดเร็วและง่ายดายเกินคาดชาวเน็ตเห็นแล้วรับคุณแม่ไม่ได้ ขณะที่การบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับแตงโมก็น่าจะมีประโยชน์ในชั้นศาลเช่นเดียวกัน เพราะเป้าหมายของผู้ต้องหาคดีอาญาในลักษณะคดีทำให้คนตายทุกคนสิ่งที่ต้องการมากที่สุดก็คือไม่ต้องเข้าคุกหากไม่สามารถชนะคดีเป็นผู้บริสุทธิ์ได้ก็ต้องแพ้คดีในแบบโทษจำคุกให้รอลงอาญา คู่หูสปีดโบ๊ทต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองไม่ต้องเข้าคุกซึ่งณเวลานี้ก็ถือว่าพวกเขามีความหวังรำไรรำไรเนื่องจากข้อหาที่พวกเขาโดนก็แค่กระทำการโดยประมาทจนเป็นเหตุให้แตงโมเสียชีวิตไม่ใช่การฆาตกรรมอย่างที่โซเชียลสงสัยแต่การที่โยคีปอเคยปวารณาตัวจะขอเป็นลูกของคุณแม่คอยดูแลส่งเสียแทนแตงโมความหมายของเขาอาจเป็นการรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเดือนละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทที่แตงโมเคยส่งให้คุณแม่ทุกเดือน แต่คุณแม่กลับตีความไปใหญ่ไปโตถึงขั้นคำนวณค่าเยียวยาจากรายได้ชั่วชีวิตของลูกสาวออกมาเป็นตัวเลขมหึมา สามสิบ ล้านบาท อันนี้อาจทำให้ไฮโซปอกลุ้มใจจนอยากบวช การใช้งานทนายเดชาแสดงให้เห็นว่าคุณแม่มีกึ๋นไม่ใช่ป้าแก่ๆพูดจาอะไรเลอะเทอะให้เด็กๆถอนงอก อย่างแรกเลยความเป็นทนายดังของทนายเดชาอยู่ในระดับไม่ธรรมดาโดยเฉพาะเมื่อเขาพึ่งเคลียร์ใจกับทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดยอมถอนฟ้องซึ่งกันและกันแล้วไปรวมก๊วนเดียวกันก็เท่ากับหยุดทนายตั้มทันควันไม่ให้ระรานคุณแม่อย่างที่ผ่านมา มิหนำซ้ำล่าสุดทนายตั้มกับคุณแม่ก็ยังได้พบกันและคืนดีกันเรียบร้อยแล้วกลายเป็นพวกเดียวกันอีกต่างหาก แนวรบด้านทนายโซเชียลจึงสงบอย่างฉับพลันทันใด คุณแม่เอาสมาธิไปโฟกัสกับสิ่งที่ต้องการจากคดีนี้ได้อย่างเต็มที่ อย่างที่สองทนายเดชามีจุดยืนที่ชัดเจนกว่าทนายกฤษณะเขาพูดเลยว่าเขาจะทำสิ่งที่ลูกความต้องการและพร้อมแล้วที่จะฝ่าดงเท้าโดนทัวร์ลงซึ่งตอนนี้จากที่เคยเป็นฮีโร่ก็เริ่มมีทัวร์ลงทนายเดชาแล้วตามคาดเทียบกับทนายกฤษณะเน้นไปทางอยากสร้างชื่อให้ตัวเองอยากจะโกยเงินไปใช้หนี้จนไม่สนใจลูกความที่เอ่ยปากปราม เทียบกันปอนต่อปอนระหว่างทนายกฤษณะกับทนายเดชาต้องบอกว่าห่างกันไกลเป็นปีแสง เอาแค่ทนายกฤษณะให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าเขาเป็นทนายที่ไม่แม่นข้อกฎหมายและเขาไม่ทันคิดให้รอบคอบว่าการไปออกทีวีจะส่งผลกระทบต่อรูปคดีต้องบอกว่าแค่นี้ก็หมดสภาพสมควรโดนปลดจริงๆแล้วอะไรคือสิ่งที่ลูกความอย่างคุณแม่ต้องการในเมื่อรูปคดีจากการสืบสวนสอบสวนรวมถึงการผ่าพิสูจน์ศพสองรอบชี้ว่าแตงโมตายเพราะอุบัติเหตุไม่ใช่ฆาตกรรม คุณแม่และทนายคู่ใจก็ยอมรับตามนั้นแต่คุณแม่ก็เคยแพร่มว่าคนพวกนี้พาลูกสาวเธอไปทำงานเอ็นบนเรือซึ่งการไปทานข้าวดื่มไวน์ด้วยกันก็มีความหมายการเป็นเด็กเอ็นได้แล้วไม่ต้องถึงขั้นไปไกลกว่านั้น จึงน่าเชื่อว่าคุณแม่น่าจะให้ทนายเดชาฟ้องเรียกค่าเยียวยาหนักๆจากปอและโรเบิร์ตซึ่งต่างก็เป็นคนกระเป๋าหนักด้วยกันทั้งคู่โทษฐานเป็นตัวการให้ลูกสาวเสียชีวิตทั้งการชวนมาล่องเรือและการเมาขับเรือ ตามความรู้สึกนึกคิดคุณแม่ถึงให้อภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การชดเชยเยียวยา จะมาแค่เดือนละหมื่นคุณแม่ก็คงไม่เอาด้วยแน่ สิ่งที่น่าสนใจชื่อเสียงและฝีมือระดับทนายคลายทุกข์แถมต้องแบ่งเบาเสียงด่าแทนคุณแม่เม็ดเงินเท่าไหร่ที่ทนายเดชาจะได้รับจากการว่าความคดีนี้ แหล่งข่าวทนายรายหนึ่งเผยกับทีมงานถอนหมุดข่าวว่าการจ่ายค่าทนายมีแบบจ่ายตามชั่วโมงทำงานเรียกว่า hourly rate และก็การจ่ายแบบผสมซึ่งทนายจะได้รับค่าตอบแทนพิเศษหากได้รับชำระหนี้หรือ Success Fee คาดว่าทนายเดชาน่าจะเรียกแบบผสมมีเหมาจ่ายหนึ่งก้อนแล้วก็ได้ค่า Success Fee หรือติดปลายนวมเป็นเปอร์เซ็นต์ของเงินที่ได้รับอาจจะ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าอย่างเบาๆทนายเดชาเหมือนถูกหวยจะได้ค่าแรงจากคดีแตงโมเป็นเงินไม่น้อยกว่าเจ็ดหลักจะเหนื่อยหรือทัวร์ลงหนักแค่ไหนงานนี้คุ้มจริงๆ